เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานครับผม เดิมแท้ทั้งคันแบบ original เลยนะ รถตู้คันนี้ครับผม Toyota Commuter 3.0 D4D นะครับปี 2017 ราคาถูกสุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับผมตลาดรถตู้คันนี้ถูกสุดแล้วนะครับผม 759,000 บาท แถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์นะ ดอกเบี้ยเบาๆครับผม 3.99 นะ ถูกสุดแล้ว ดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงด้วยซ้ำนะครับผมเป็นรถปลดประจำการใช้งานน้อยๆ สภาพเนียบๆนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหา Boom ก่อนได้เลยครับ 0902989893 ครับผมนะ รับชมคลิปกันให้จบรายละเอียดของตัวรถจะเป็นไงกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับ Boom อีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมที่จะมารีวิวรถตู้จัมโบ้รถตู้ทำเงินแบบนี้เลยนะครับผม Toyota Commuter 3.0 D4D นะครับผมคันนี้ราคาเบาสุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ สำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Boom ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับรถตู้ BoomBoom ของบริษัทเพชรยนต์นะครับผมนะ ถ้าพี่ๆอยากมารับชมรถด้วยตัวเองหรือว่ามาทดลองขับขอเรียนเชิญนะครับผม เสไทย68 แยก 1กรุงเทพมีนบุรีครับผมนะในสต็อกมีมากกว่า 70 คันเลยนะครับผมสำหรับรถตู้ของเราตอนนี้นะครับผม ทุกคันเป็นรถตู้ปลดประจำการมานะครับผมรถปลดประจำการดียังไงก็คือ มีการเช็คตามระยะผมมีการ maintenance กันตามระยะนะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนและใช้งานน้อยๆครับผมนะใช้งานไม่เยอะ อย่างเช่นคันนี้เลยครับผมทะเบียนฮอนฮูกสอนสีนะครับผม 9265 กรุงเทพมหานคร จดป้ายฟ้าส่วนบุคคลถูกต้องตามกฎหมายครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมรีวิวให้รับชมดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างคันนี้รู้สึกจะเป็นปี 2017 ครับผมนะราคาเบาสุดในตลาดเลยนะราคา 759,000 บาทนะครับผมจัดยอดได้ฟรีดาวน์เหมือนกันคันนี้นะครับผม โอเคครับนี่เริ่มกันที่โคมไฟด้านหน้าเลยสายแจ๋วแบบนี้ถ้าจอดอยู่สาขา 2 แบบนี้แสดงว่า พร้อมขายพร้อมใช้งานครับผมนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องไปเก็บเพิ่มเติมเลยนะครับผมโคมไฟสายแจ๋วแบบนี้ไฟ multi-reflector ครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงตัวกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับ2ชั้นเส้นใหญ่มาพร้อมกับแผงระบายอากาศแบบนี้เลยนะครับผมถือว่าใหม่กิ๊บนะครับรถตู้ commuter นะส่วนใหญ่วิ่งกันไป 4-5 แสนแล้วเป็นโฉมยอดนิยมครับผมปี 2018 ก็ถือว่าเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวหน้ายาวครับผมแต่คันนี้ปี 2017 ก็เป็นโฉมไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวดอกเบี้ย 2.59 ยังมีอยู่นะครับผมนะแต่ว่า ก็ไม่ใช่กับรถทุกคันนะครับผมนะถ้าพี่ๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมมาก่อนได้ผมมีรถให้เลือกอีกหลาย segment เลยนะมีหลายประเภทมีทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคมาต่อกันที่ ด้านข้างกันดีกว่านะครับผม กระจกมองข้างจะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะตามสไตล์ของ commuter ครับผมรถใหญ่ๆแบบนี้มีกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะครับผมเหลี่ยมสันสวยงามรอยต่อแนบเนียนสนิทครับผมนะเข้ากันทุกจุดแบบนี้เลยนะ สวยๆงามๆผมเสาอากาศอยู่บริเวณนี้ถูกต้องอยู่แล้วนะครับผมนะแบบนี้เลยในส่วนของ part กระจก นี่ครับต้องมีโลโก้โตโยต้าทุกบานนะกระจกเดิมแท้ไม่มีเปลี่ยนไม่มี ผิดอันมาแน่นอนนะครับผม มาต่อกันที่ในส่วนของช่วงล้อครับผมคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะไม่มีรอยขีดข่วนเบียดฟุตบาทมาเลยนะครับผมรัดด้วยยาง Firestone ปี21เลยนะล้อแม็ก ล้อกระทะขอบ15นะครับผมนะดอกยางลึกๆแบบนี้เลย นะครับใช้งานได้อีกยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนยางกันเลย คันนี้ฟรีดาวน์นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะสำหรับรถตู้ commuter คันนี้ครับผมจัดฟรีดาวน์ได้นะครับ ดูที่โช้คนะครับผมไม่มีซึมเลยนะโครงสร้างเดิมๆครับผมเป็นรถ ปลดประจำการนะใช้งานน้อย maintenance บ่อยๆนะครับผมนะแบบนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะครับผม รถปลดประจำการข้อดีเขาเยอะนะครับผมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ไม่มีรถวิ่งวินป้ายเหลืองมาให้พี่ๆได้เห็นแน่นอนนะสำหรับของบริษัทเพชรยนต์นะครับผม แผงประตูครับผมคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้นะนี่เห็นเม็ดอาร์คชัดเจนด้วยนะครับผม สีสวยๆเรียบเนียนเสมอกันครับผมไม่ต้องทำสีกัดสีมาแน่นอนนะแบบนี้เลย นี่ครับ ดูที่ น็อตขอบประตูนะครับผมนะตามซอกต่างๆน็อตไม่ขยับเลย สีก็ไม่ต้องเก็บเช่นเดียวกันนะครับผมเห็นเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้เลยนะทุกจุดนะครับผมน็อตไม่ขยับสีไม่ต้องเก็บนะครับผมอ่ะดูรอย robot กันสักหน่อยสปอตเม็ดอาร์คนะครับผมนี่ มีคราบฝุ่นอย่างนี้แสดงว่าไม่ค่อยได้แกะครับผมนะไม่ได้เอาไปทำอะไรมาแน่นอนเห็นเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะครับผมเป็นรอยจาก robot เลยนะครับผมจากโรงงานต้องมีมาให้แบบนี้นะแสดงว่าไม่มีการโป๊สีทำสีมาแน่นอนนะครับผมรถไม่โดนไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำตามมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์เลยครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งไม่มีแน่นอนนะเครื่องยนต์ 3,000 เดิมๆเป็นเหมือนตัววีโก้แชมป์เลยนะครับผม โอเคดูที่แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะ นี่ครับร่องรอยของสนิมแทบไม่มีเลยนะถือว่าใหม่กริบครับผม สึกหรอตามการใช้งานเปลี่ยนได้ตามปกตินะครับผมนะอายุรถปี 2017 แบบนี้นะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนนิดๆเท่านั้นเองนะเลขไมล์ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ นะครับผมกลางๆนะเลขไมล์แสนเนี่ย เพราะว่าโฉมกันดั้มพี่ๆทราบกันดีอยู่แล้วรับส่งนักท่องเที่ยวรับส่งผู้โดยสารนะวิ่งกันทั้งวัน 4-5 แสนโลบางคันเป็นล้านนะครับผมก็มีเหมือนกันนะอันนี้แค่แสนต้นๆก็ถือว่า ยังอยู่ ในแบบว่ารับได้นะครับผมนะไม่เยอะกลางๆ ภายในได้เป็นเบาะผ้าสี่แถว original ตามโรงงานเลยนะครับผมเบาะผ้าสี่แถว โอเคเดี๋ยวผมขอใส่ตัวซีลยางกระดูกงูก่อนโอเค นี่ครับ มาดูกันต่อที่พวงมาลัยครับผมพวงมาลัยสี่ก้านเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันไม่มีรอยถลอกหรือว่าแตกลายงานเลยนะรถไม่ช้ำครับผมบอกเลย แบบนี้ นี่ครับได้วิทยุ FMA มาด้วยเสียบสาย USB ได้อีกต่างหากนะรวมถึงเกียร์ manual แอร์ manual 3หัวแบบนี้นะครับผม ก็คือ original ครับผมเดิมแท้จากโรงงานนะ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติม นะครับผมช่วง high season แบบนี้พลาดไม่ได้นะกับตัวรถตู้นะผมบอกเลยรับงานกัน ไม่หวั่นไม่ไหวนะครับผมงานเยอะมากแน่นอนทำเงินอย่างเดียวครับผมรถตู้นี่ครับเหลี่ยมสันสวยงามนะรอยต่อทุกชิ้นส่วนแนบเนียนสนิทนะครับผมไม่มีการตัดต่อตัดแต่งมาให้พี่ๆได้เห็นแน่นอนนะแบบนี้เลยนะผมเม็ดอาร์คด้านนอก ก็เห็นชัดเจนแบบนี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกเลย นี่ครับสวยงามทุกจุด โอเคมาดูกันที่ฝาท้ายบ้างดีกว่านะครับ โคมไฟท้ายก็ถือว่ายังใสแจ๋วแบบนี้เลยนะ นี่สภาพสวยเนียนกริบ ไม่ต้องไปเก็บงานเพิ่มเติมนะครับผม จำทะเบียนไว้นะครับผมแคปเลขทะเบียนและส่งมาให้ผมก็ได้หรือทักแชทส่วนตัวมาหรือว่าโทรหา Boom ได้เลยนะครับ 0902989893 ครับผมรถตู้มีให้พี่ๆได้เลือกกันอีก70คันเลยนะส่วนใหญ่เหมือนกันหมดเป็นรถปลดประจำการนะครับผมพี่ๆไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะช้ำนะคัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆอยู่แล้วรถตู้เกรด A นะครับผมจัมโบ้จัมโบ้แบบนี้ นะ โอเคฝาท้ายไม่ได้เปิดนะครับผม ไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้เรียบร้อยตัวกระจกกระยะก็มีนะครับผมรวมถึง ก้านปัดน้ำฝนและไฟเบรกดวงที่3นะครับ มีมาแล้วเรียบร้อยเหมือนกันโคมไฟใสแจ๋วแบบนี้แบบที่ผมบอกเลยนะ ไม่มีรอยขนแมวรอยขีดข่วนเลยนะครับดู part ด้านล่างกันหน่อยดีกว่า นะครับผม ช่วงล่างเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับช่วงล่างยังใหม่กิ๊บๆเลยนะมีรอยแต้ม mark จากโรงงานด้วยล้ออะไหล่มีให้นะครับผมตัวแหนบตัวโช้คตัวเพลาไม่มีรอยสนิมเลยนะ มีเล็กๆน้อยๆครับผมแต่ว่ารถเราไม่ได้ลุยมาแน่นอนนะตามอายุการใช้งานนะครับแต่ไม่ต้องไปเก็บเพิ่มเติมครับเอาไปวิ่งใช้งานอย่างเดียวกับโปรขับฟรี90วันครับผมนะ ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องเปลี่ยนยางกันเลยแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่างวดด้วยใน90วันนี้มาจ่ายทีปีหน้าได้เลยนะครับผม นี่เหลี่ยมสันสวยงามนะครับผมร่องบานสไลด์เห็นชัดเจนแบบนี้นะรอยตรงรอยต่อเนียนสวยนะครับ กระจกทุกบานต้องมีโลโก้นะผมบอกเลยโลโก้โตโยต้านะครับผมนี่แบบที่ผมบอก นะครับเอามาดูภายในห้องผู้โดยสารบ้างดีกว่า นี่ครับ ภายในนะครับผมเดิมแท้ original แบบนี้เลยนะได้เป็นเบาะผ้า4แถวครับผม เน้นรับส่งพนักงานหรือว่าเอาไปรับส่งนักเรียนก็ได้ครับผมนะตีไปเลยนักเรียนกี่คนคำนวณรายได้ได้เลยนะครับผมนะหาตังค์ทำเงินอย่างเดียวแบบนี้นะครับ เบาะไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีขาดเบาะสภาพใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยเบลมีมาครบๆพวกอุปกรณ์ถังดับเพลิงนะหรือว่าที่ทุบกระจกฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวผมแถมให้ไปเลยฟรีๆครับผม เห็นเห็นชัดเจนจริงนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะรอย robot มีให้เห็น แอร์ผนังแอร์เพดานมีนะครับผมแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องบุผนังใหม่ปูพื้นก็ไม่ต้องปูใหม่เช่นเดียวกันนะเกสตูแบบเล็กนะครับผมแบบ original จากโรงงานก็มีเหมือนกันนะแบบนี้ถุงเครื่องมือแม่แรงมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อกันเพิ่มเติมเป็นของแท้จากโรงงานนะพี่ๆสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม ดูที่ความเดิมหน่อยแล้วกันนะครับผมตัวล็อกประตูนะแบบนี้เลย นี่ครับไม่มีตำหนิเลยนะหาตำหนิให้พี่ๆไม่เจอเลย นี่ครับผมหัวน็อตไม่มีขยับสักชิ้นส่วนเดียวนะครับสวยกริบเลย ตามที่ผมบอกนะสีไม่ต้องเก็บนะครับผมเม็ดอาร์คมีให้เห็นคมๆ แบบนี้ นะครับผมเม็ดอาร์คด้านนอกก็เช่นเดียวกันตัวบานสไลด์เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมใช้งานได้ตามปกติ แบบนี้นะครับผมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจน นะ สไลด์ได้ไม่มีตกร่องนะครับผมฟังเสียงตอนปิดประตู นี่ครับทีเดียวสนิทเอาอยู่แบบนี้เลยนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะครับผม ให้ดูความเดิมนะเน้นดูความเดิมอย่างเดียว นี่ครับผม พี่ๆจะได้มั่นใจในตัวรถนะเอารถไปวิ่งใช้งานไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับผมนะและได้รถแบบเหมือนมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับผมเพราะเป็นรถปลดประจำการมานะแบบนี้ ดูเม็ดอาร์คหน่อย นี่ครับผม เดี๋ยวทำความสะอาดปรับสภาพ สักเล็กน้อยนะครับผมสปาให้น้องๆหน่อยก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มเติมเลยนะวันรับรถเดี๋ยวผมจัดการให้ฟรีๆไม่คิดค่าใช้จ่าย โอเค ได้เปิดเครื่องยนต์กันสักทีครับผมนะ มีโอกาสได้เปิดให้พี่ๆได้รับชมแล้วนี่ครับผมเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานมีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานเต็มไปหมดเลยครับผมนะน็อตไม่มีขยับสักส่วนเดียวนะฝาสูบแทบจะยังไม่เปิดเลยนะครับผมลูกแบตเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้ใช้งานได้ตามปกติไม่มีการรั่วซึมหรือไหลเยิ้มของของเหลวแน่นอนนะครับดูได้เลยนะสภาพใหม่กิ๊บๆแบบนี้ พลาดไม่ได้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับภายในสวยงามแบบนี้เลยนะ โอเค รวมๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้นะผมแนะนำเลยเป็นคันนี้นะครับผมนะ ราคาเบาสุดในตลาดแล้วก็ว่าได้นะครับแถมดอกเบี้ยถูกมากๆดอกเบี้ยถูกสุดในย่านมีนบุรีหรือในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าเป็น dealer เจ้าใหญ่นะที่จะได้ดอกเบี้ยถูกแบบนี้นะครับผมที่อื่นก็ อาจจะแรงสักนิดนึงนะครับผม คุณภาพของตัวรถไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมรถเกรด A คัดคุณภาพตามมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งมาอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับ Toyota Commuter 3.0 D4D คันนี้นะครับผมปี 2017 นะเลขไมล์แสนกลางๆประมาณ150,000ประมาณนี้นะครับผมราคาถูกสุดในตลาดเลย 759,000 บาท และคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมนะทำฟรีดาวน์ให้เลย แนะนำพี่ๆ จ่ายค่าประกันแยกนะครับผมค่าประกันค่าดำเนินการค่าโอนนะ จ่ายแยกไปเลย นะครับผมจะได้ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถ เลยนะครับผมแบบนี้ทำฟรีดาวน์กันไปเลยพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรหาบุ้งได้ก่อนเลยครับ 0902989893 ครับผมนะ โอเคครับขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันมาจนจบนะฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบุ้งด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยอยากดูจุดไหนเป็นพิเศษบอกกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมนึกถึงรถตู้ทำเงินนึกถึงบูมเลยครับสวัสดีครับ